หนึ่งลองลอง อ๋อ
อ๋อยังไม่กลับ
แม่ตามกลับบ้านแม่ตามกลับบ้าน
แม่บอกให้กลับบ้าน
แม่เรียกกินนม
ล้อใหญ่ๆเนี่ย ให้ยายไปส่งก็ได้ ไม่ร้อนเหรอ ไม่ร้อน ระวังตกมานะ ขาร้อนๆ ขาพองนะ อาสาช่วยกันทาใหญ่เลยนะครับ สวยครับ ระวังเมาสีนะครับ
อยากเมาอยู่
อยากเมาอยู่พอดี สนามเด็กเล่นของโรงเรียนบ้านรัตนะ ใครอยากบริจาคของเล่นเพิ่มนะครับ ติดต่อได้นะครับ เบนเทน ชื่อเบนเทนเหรอ ใส่ใส่เสื้อเบนเทนน่ะ
มันต้องทารอบที่สอง
เป็นเบนเทนเปล่า ใช่ไหม เป็น
เป็นสไปเดอร์แมน
เป็นสไปเดอร์แมนด้วย
ไปไหนล่ะ เสร็จแล้วเหรอตรงเนี้ย
เสร็จแล้วก็ได้ <laughs> เป็นทั้งเบนเทน
อ่ะ
เป็นทั้งสไปเดอร์แมนเลย คนนี้ติดติดแจเลย อันนี้เป็นลูกชายคนใหม่แล้วฮะ
เป็นลูกชาย
เอาไปเลี้ยงที่บ้านเลย
ดื้อหรือเปล่า
ดื้อไหม
น้องภูมิดื้อหรือเปล่า
สไปเดอร์แมนน่ะ ชื่ออะไรอะสไปเดอร์แมน
ชื่อน้องภูมิครับ บอกยัง
น้องภูมิเหรอ
น้องภูมิครับ
ดื้อไหม
ดื้อไหม
สงสัยจะดื้อ อันนี้มันเล่นยังไงเหรอเบนเทน ล้อยักษ์ยักษ์นี่มันเล่นยังไงอ่ะ
ยังไงลูกนี่ พี่เลี้ยงถามมันหนึ่งลองลอง อ๋อ
อ๋อ ยังไม่กลับ
แม่ตามกลับบ้านแม่ตามกลับบ้าน
แม่บอกให้กลับบ้าน
แม่เรียกกินนม
ล้อใหญ่ๆเนี่ย ให้ยายไปส่งก็ได้ ยังยังอยากยังอยากทาสีอยู่นะ
นอนนี่ไหมนอนนี่ไหม นอนกับพี่ไหม เดี๋ยวมันทำมาเอาจริงๆนอนจริงแล้วเว้ย
ใครอะเบนเทนแม่เหรอ
เอามา
เบนเทนไม่สนใจเลย
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ บอกว่าให้ทิ้งรถไว้เดี๋ยวหนูขี่กลับเองปะ
ป่าบอกว่าเดี๋ยวให้ยายมารับ เดี๋ยวให้ยายมารับก็ได้
อ๋อโอเค นึกว่าทิ้งรถไว้เดี๋ยวหนูขี่กลับเอง
ขี่ได้แล้วเหรอ
ไม่นะ
ไปเติมให้น้อง
เบนเทน แบบนี้มันเล่นยังไงอะ ที่ที่เขาทาทานี่มันเล่นยังไงอะ ลอดนี่เหรอหรือไง
ตีลังกา
ตีลังกา
เป็นไงล่ะตีลังกาโหดจัด
ตีลังกายังไงอะ
ตีลังกาข้ามนี้
ทำให้ดูหน่อยได้ไหม
ให้ดูกลัวตาย
กลัวตาย
อุ้ยกลัวตายด้วยเหรอ
เล่นท่ายากด้วย
เป็นยังไงอ่ะ
อันนี้ก็ยังนึกไม่ออกแล้วเอาไว้เล่นอะไร
มันมันมันไม่กลัว
น่าจะ
แต่ว่าโดยปกติ
ปีนไต่มากกว่า
ปกติเด็กจะเดินบนนี้
ใช่ใช่ปีนไต่
แต่ว่าอันนี้มันใหญ่มาก ก็เลยไม่แน่ใจ
รอด
ต้องถามน้องคนนี้ปะครับ ปกติเด็กๆเขาเล่นกันยังไงครับ อันนี้เขาเป็นคนพื้นที่โรงเรียน
อย่าให้เลอะสีอย่าให้เลอะสีอย่าสียังไม่แห้ง
เดินบนเด็กเดินได้เหรอฮะ บนนี้เลยนะ โอ้โห
เราอุตส่าห์ทาเดี๋ยวมันไม่สวยนะ
เด็ก เด็กปีนแล้วเขาบอกตีลังกา
เป็นไงปีนปีนล้อนู้นปีนล้อนู้นอย่าให้โดนล้อนี้
ตกไปตีลังกาตก
เขาเป็นสไปเดอร์แมนเขาบอกผมเมื่อตอนบ่าย เขาไม่ใช่เบนเทนเขาเป็นสไปเดอร์แมนใช่ไหม
ไหนดูในท่าสไปเดอร์แมนน่ะฉีกขาข้างแล้วใช่เลยนะ
เป็นสไปเดอร์แมนหรือเป็นเบนเทน
เป็นยักษ์เขียวไง เป็นเดอะฮักเป็นไงล่ะ
เป็น เป็นอะไรนะ
เดอะฮัก
เป็นเดอะฮักเขียว อ๋อ อันนี้คือเล่นโชว์ใช่ไหม
ไหนเบ่งกล้ามนี่เดอะฮัก
แบบนี้ อ๋อ แล้วก็ตีลังกาเหรอ สีมันเลอะอยู่นะ เออ ไหนปล่อยใยแมงมุมดิ ปล่อยใยแมงมุมยังไง เออ ปล่อยใยแมงมุม โอ้
ตอนความจริงแล้วให้แฟนพันธุ์แท้ เอามา
เอาเอาเอาทวงแล้วทวงแล้ว
เอออาทาสีต่อ
ปกติมันเข้าปาก
เบนเทนอายุเท่าไหร่นะครับ เดอะฮักอายุเท่าไหร่นะครับ
ต้องทาปาก
กำลังใช้สติสมาธิในการทา
อ๋อ บอกพี่อย่าเพิ่งถามผมทาสีอยู่